เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ
วันนี้แม่จะพาไปขอสาวลพบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เลิกงามยามดีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส ได้มาพบขบวนอลังการของท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้จะแห่ไปไหนกันคะ
มาสู่ขอ เจ้าสาวก็คือน้องอายนะครับทันตแพทย์หญิงเข็มชนกพรหมบุญนะครับ ที่สวยๆน่ารักน่ารักอะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ ยืนยันได้เลยค่ะว่าถูกต้องนะคะ คุณหมออายเป็นหมอที่น่ารัก สวย และที่สำคัญนะคะ ยิ้มสวยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคนรักครอบครัว ยังไงวันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีท่านมาดีขบวนขันหมากอลังการเช่นนี้ ทางเราครอบครัวเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านประตูเงินประตูทองด้วยความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ และพร้อมกันนี้เราก็จะขอโห่ต้อนรับขบวนขันหมากด้วยนะคะ
อ้าวพวกเรา
ได้ค่ะ อยากให้พี่มาร์คช่วยตะโกนบอกว่าพี่มาร์คมาถึงแล้ว ให้ตะโกนเรียกไอให้ไอได้ยินหน่อยค่ะ
น้องอายครับ พี่มาร์คมาถึงแล้วนะครับ วันนี้จะมาสู่ขอน้องอายนะครับ
ก็อยากให้น้องมาร์คนะครับ เจ้าบ่าวเนาะ ช่วยบอกรักเจ้าสาว ขอสักสามภาษา พร้อมท่าประกอบได้แล้วกัน
I love you ครับ สไลเฮโยครับ หวายนี่ครับ
อยากจะดูว่าพี่มาร์คนี่แข็งแรงแค่ไหนนะครับ นี่เป็นโอกาสเดียวนะครับ ที่ได้เห็นพี่มาร์คได้ออกกำลังกายนะครับ
หนึ่ง สอง
3 4 ทางเบม5 6 7 8 9 10
แรงเหลือ
ยืนยันในความแข็งแรง
คืนนี้ขอพี่มาร์คร้องเพลง ให้เจ้าสาวละกันให้น้องอายนะคะ
หนูอยากร้องเพลงอะไร
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนพอครับ เธอ คนเดียวเธอคือนางฟ้า ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายแต่ใจ ลืมนะครับผมครับ
อยากให้พี่มาร์คบอกรักน้องอายแบบภาษาใต้ค่ะ
รักน้องอายจังหู้เลย
อยากจะให้พี่มาร์คบอกความดีของเจ้าสาว5 ข้อค่ะ
จริงๆผมว่า5 ข้อมันยังน้อยไปนะ10 ข้อผมบอกได้เลยครับ ข้อที่1ก็คือเจ้าสาวเป็นคนจิตใจดีฮะ ข้อ2มีน้ำใจฮะข้อ3ชอบช่วยเหลือผู้อื่นฮะข้อ4ขยันฮะข้อ5เป็นคนซื่อสัตย์ฮะข้อ6ตรงต่อเวลาฮะ ข้อ7ก็คือชอบช่วยเหลือผู้อื่นฮะข้อ8ก็คือเป็นคนใจเย็นฮะข้อ9ก็คือ สวยมันสวยอยู่แล้วครับแต่ว่าเจ้าสาวเขารักผมด้วยความจริงใจครับผม
อยากจะถามว่าประทับใจเจ้าสาว
ก็เจ้าสาวเป็นคนที่ รู้ใจผมครับแค่นี้ง่ายๆรู้ใจผมแค่นี้ครับ
วันนี้นะคะของง่ายๆเลยค่ะคำสารภาพรักน้องอายสามประโยคแบบเด็ดเด็ดเด็ดดวงที่สุดเลยค่ะ
น้องอายที่รักของพี่นะครับพี่ก็รักน้องอายด้วย ความจริงใจแล้วก็ หมดหัวใจครับผม
นี่ต้องขออนุญาตทุกคนนะคะ น้องอายเป็นที่รักของเราในครอบครัวทุกคน เป็นคนที่เรารักมาก เป็นของดีของตระกูลเรา ทีนี้อยากจะรู้ว่าพี่มาร์คจะรักษาน้องเขาเอาไว้จน
ชีวิตของน้องอายก็คือชีวิตของมาร์คครับ มาร์คจะดูแลน้องอายตราบเท่าชีวิตมาร์ค จะมีแล้วก็ทำให้น้องอายมีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้น้องอายเสียใจครับขอบคุณครับ
หนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร